สวัสดีครับเพื่อนๆ คนที่ใช้ นิสสันอยู่นะครับ ไอตัวนี้เป็น Nissan Black Edition นะครับ พอดี เขาเร่งไม่ขึ้นนะครับ ได้แค่ แปดสิบ ครับ แค่ แปดสิบ จะคิดจะแซงก็ลำบากนะครับ อันนี้ผมออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่าง แต่พอได้นิดหน่อย อันดับแรกผมก็มา เปลี่ยนกรองอากาศครับ เปลี่ยนไป สองร้อยห้าสิบ ไม่หายครับ ล้างตัวนี้ครับตัวควบคุมอากาศ ซื้อน้ำยาอิเล็กทรอนิกส์มาฉีดก็ไม่หายครับ คราวนี้ก็ไล่ไปทีละ step นะครับ ก็เปลี่ยนกรองโซล่าครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับตัวที่เอามาล้าง เปลี่ยนตัวนี้ไป สองร้อยสามสิบ ครับ คราวนี้จบครับ จบเลย เนี่ยครับ เอามาฝากกันนะครับ ใครที่ใช้นิสสันอยู่ ไม่ต้อง ถ้าทำเองได้ก็พื้นฐานก่อนครับ เมื่อวานก็ทำไปก็ หก หกร้อย เท่าไหร่ หกร้อยห้าห้าสิบหกสิบหกร้อยเจ็ดสิบ อ่าไม่เกินพันนะครับ น้ำยาอะไรด้วยมาล้างก็จบ